มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 332 หยุนชยีโยนหูหนึ่งออกไปโดยไม่ลังเลม่านแสงดินเหลืองก็โผล่ออกมาเพื่อปกป้องร่างกายของนางทั้งหมด บูม เกิดเสียงดังก้องกังวานหยุนชยีรู้สึกถึงพลังที่รุนแรงอย่างยิ่งที่พุ่งเข้าหานางม่านแสงที่สร้างขึ้นโดยหูป้องกันระดับมกุฎทำให้เกิดเสียงแตกและรอยแตกหลายอันก็เปิดออก หลังจากนั้นมือใหญ่ก็ตบลงมาม่านแสงป้องกันก็แตกออกจากกันเป็นเสียงหยุนชยีรู้สึกถึงอันตรายที่รุนแรงมากแต่รู้สึกว่าปริภูมิรอบตัวถูกกักขังแม้แต่การเคลื่อนไหวก็ช้าลงหลายเท่า ปริภูมิผูกมัดลดเวลา หยุนชยีเกิดในโลกาชั้นฟ้า ดังนั้นนางจึงมีความรู้มาก แต่ในวินาทีต่อมามือใหญ่ได้จับลำคอของนางไว้ภาวะขาดอากาศหายใจถูกส่งขึ้นมา ชีวิตความตายเวลาปริภูมิ ในใจของหยุนชยีมีความสยองขวัญที่ไม่สามารถแสดงออกมาเป็นคำพูดได้กฎทั้งสี่ชั้นยอดของจักรวาลคนคนนี้ได้ฝึกฝนหมดและอย่างน้อยดูเหมือนว่าจะฝึกฝนถึงแดนดั้งเดิมขั้นที่5น่ากลัวเกินไปแล้ว เขาคือใครในใจหยุนชยีรู้สึกหวาดกลัวมากในขณะนี้ชีวิตของนางอยู่ในมือของอีกฝ่ายหนึ่งเพียงแค่คิด นางก็จะตายโดยไม่มีที่ฝังศพของนาง ไอ้เวร หลิวเทียนลู่โกรธจัดหลัวซิวโจมตีเร็วเกินไปและเขาไม่ลังเลที่จะเปิดเผยความแข็งแกร่งของเขาเขาจับหยุนชยีในการเผชิญหน้าเพียงครั้งเดียว ดังนั้นเขาจึงไม่มีโอกาสเคลื่อนไหวเพื่อช่วยเหลือนาง ปล่อยนางซะหลิวเทียนลู่ตะโกนอย่างเย็นชา หากถ้าข้าไม่ปล่อยล่ะหลัวซิวเย้ยหยันอย่างเหยียดหยามและจับคอของหยุนชยีขึ้นจากพื้นด้วยมือข้างเดียวถ้าข้าจำไม่ผิด นางเป็นคู่มั่นของเจ้าใช่หรือไม่ เจ้าต้องการพูดอะไรหลิวเทียนลู่สงบอารมณ์และจ้องมองหลัวซิว ข้าต้องการทำการแลกเปลี่ยนกับเจ้าหลัวซิวพูดอย่างเฉยเมยเอาเด็กชายคนนั้นที่เจ้ามีในงานประมูลมาให้ข้าแล้วข้าจะปล่อยนางไป การจับตัวประกันเป็นการกระทำที่จนปัญหาสำหรับหลัวซิวหลิวเทียนลู่มีของขลังเจ้ามหาเทพป้องร่างเว้นแต่ว่าเขาจะใช้ตำหนักวัฏสงสารหรือดาราโบราณนมกุฎเทพไม่เช่นนั้นเขาจะไม่สามารถทำลายการป้องกันของระฆังดำได้ แต่ตำหนักวัดสงสารสำคัญเกินไปเขาไม่สามารถใช้มันได้ง่ายๆสำหรับดาราโบราณนมกุฎเทพอาจไม่สามารถฆ่าได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวหากหลิวเทียนลู่หลบหนีบได้ไทย จะมีปัญหาไม่รู้จบ จึงเป็นเหตุผลที่หลัวซิวโจมตีจับหยุนชียุนเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเขาช่วยเสี่ยวเจียงหมิงออกมาก่อน จากนั้นจึงวางแผนอีกครั้งเพื่อหาโอกาสฆ่าเขาทิ้ง เจ้าคือหลัวซิว ดวงตาของหลิวเทียนลู่เป็นประกายทันทีเมื่อก่อนค้นหาก็ไม่เจอ เจ้าคือคนที่ป้าเซี่ยหานกำลังตามหา เมื่อได้ยินเช่นนี้ใจของหลัวซิวกระตุกแต่สีหน้าของเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเขาพูดอย่างเฉยเมยข้าไม่เข้าใจสิ่งที่เจ้ากำลังพูดและข้าก็ไม่ใช่หลัวซิวข้าคือเย่ห้าวหราน เจ้าไม่จำเป็นต้องเสแสร้งแม้ข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าใช้วิธีลับอะไรในการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตน แต่ข้าสามารถแน่ใจได้ว่าเจ้าคือหลัวซิวหลิวเทียนลู่เย้ยหยัน เจ้าคิดว่าจุดประสงค์ที่ข้าเอาเด็กชายคนนั้นออกมาที่งานประมูลมีจุดประสงค์อะไรตอนที่ข้าอยู่พิพลางป้าเซี่ยหานบอกข้าว่าถ้ามีคนต้องการช่วยเด็กชายคนนั้นออกไปจากข้าคนคนนี้ต้องเป็นคนที่นางตามหา ข้าไม่รู้จักป้าเซี่ยหานที่เจ้าพูดถึงหลัวซิวปฏิเสธอย่างราบเรียบในใจของเขาเต็มไปด้วยความระแวดระวัง แล้วทำไมเจ้าถึงอยากช่วยเด็กชายคนนี้หลิวเทียนลู่ยกมือขึ้นและปล่อยเสี่ยวเจียงหมิงออกมาจากของขลัง ใช้ออร่าล็อกเขาไว้เขาแค่คิดเท่านั้นก็สามารถฆ่าเสี่ยวเจียงหมิงได้ ข้าต้องการบำเพ็ญพลิกทมิฬถ้าเจ้าต้องการช่วยชีวิตผู้หญิงของเจ้ามอบเขาให้กับข้า ในขณะที่พูดหลัวซิวชัยแรงกดนิ้วภาวะขาดอากาศหายใจและวิกฤตความตายทำให้ใบหน้าของหยุนชยีซีดลง แต่หลิวเทียนลู่เพียงแค่มองหยุนชยีอย่างเย็นชาเท่านั้นถ้าเจ้าต้องการฆ่าก็ฆ่าเลยผู้หญิงคนนี้เต็มใจที่จะเป็นคู่มั่นของข้าแค่เพียงเพื่อปกป้องตระกูลของนางผู้หญิงประเภทนี้ข้าต้องการเท่าไหร่ก็มีเท่านั้น เจ้าต้องการใช้นางขู่ข้าหรือ หลิวเทียนลู่เหรียตามองพร้อมกับรอยยิ้มเหี้ยมเย็นชาปรากฏขึ้นบนใบหน้าถ้าเจ้าไม่ใช่หลัวซิวงั้นข้าฆ่าเด็กคนนี้เจ้าคงจะไม่ห้ามข้าหนอกนะ ขณะที่พูดมือของหลิวเทียนลู่ผนึกแน่นด้วยแสงสว่างด้วยผลการฝึกตนของเขาพิยงฝ่ามือเดียวเบาๆก็สามารถเสี่ยวเจียงหมิงตายอย่างไร้ซากศพ รูม่านตาของหลัวซิวหดตัวทันทีแน่นอนว่าเขามองออกว่าอีกฝ่ายกำลังหยั่งเชิงเขาหลิวเทียนลู่ผู้นี้ดูเหมือนจะเป็นคุณชายรุ่นที่สองที่หยิ่งยโสจองหองแต่สามารถฝึกฝนจนถึงแดนนี้ผู้ใดบ้างที่ไร้เล่ห์กล สำหรับหยุนชยี เมื่อนางได้ยินหลิวเทียนลู่ไม่ให้ความสำคัญกับชีวิตหรือความตายของตัวเองทั้งใจก็สิ้นหวังตายไปแล้ว หลิวเทียนลู่หัวเราะออกมาเสียงเย็นเขายกฝ่ามือขึ้นตบไปยังศีรษะของเสี่ยวเจียงหมิงในขณะนี้เสี่ยวเจียงหมิงมาหลับหลัดร่างกายที่ผอมบางของเขาสั่นเล็กน้อยแสดงให้เห็นว่าในใจของเขาไม่สงบ ไม่ว่าอย่างไรเขายังเป็นเด็กแม้ว่าประสบการณ์ชีวิตของเขาจะมีขึ้นขึ้นลงลงและพลิกผันแต่ก็ไม่มีใครเต็มใจที่จะตายอย่างไม่รู้อะไรเช่นนี้ ทันใดนั้นร่างของหลัวซิวหายไปจากที่เดิมและในพริบตาเขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าหลิวเทียนลู่ แกหยุดเดี๋ยวนี้นะ วินาทีนี้หลัวซิวไม่สามารถรักษาความสงบนิ่งได้อีกต่อไปเขาตะคอกออกมาอย่างโกรธจัดเจตนาฆ่าที่ถูกเก็บกดอยู่ในใจของเขาก็เหมือนกับกระแสน้ำท่วมที่ไหลล้นราวกับว่ากำลังจะจมฟ้าดินไปด้วย แสงสีดำลอยออกมาจากจุดตันเถียนของเขาจากนั้นก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นดาราสีดำโบราณ ผังดาวตก หลัวซิวพยายามอย่างเต็มที่เพื่อใช้มหาอิทธิฤทธิ์นี้แม้ว่าเขาจะมีปลุกเสกเบิกเนตรจากมหาอิทธิฤทธิ์ของสรรพสิ่งอิงหยินอุ้มหยางผลการฝึกฝนของเขาจะไม่สูญเสียใดๆแต่แดนผลการฝึกฝนของเขาสามารถกระตุ้นพลังของดาราโบราณนมกุฎเทพได้เพียงบางส่วนเท่านั้น ขณะนี้หลัวซิวไม่ลังเลเลยที่จะเผาผลาญชีวีดั้งเดิมออร่าในร่างกายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องพลังที่แข็งแกร่งและรุนแรงพุ่งขึ้นมาในร่างกายของเขา ขณะนี้ตัวอย่างรู้ที่กลายเป็นห้วงดาราจุดลมปราณในจุดตันเถียนกับดาราจำนวนมากต่างก็ระเบิดศักยภาพที่ไม่เคยมีมาก่อน ขณะนี้พลังของหลัวซิวรวมถึงเจตจำนงและวิธียุทธของเขาล้วนรวมเข้ากับดาราโบราณนมกุฎเทพ นี่เป็นการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดของเขาที่เคยมีมาก่อน ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้เขาจะระมัดระวังและสงบเงียบอยู่เสมอแต่เมื่อชีวิตของเสี่ยวเจียงหมิงถูกคุกคามเขาก็สูญเสียความสงบไปสูญเสียอารมณ์นิ่งไปและเขาต้องการที่จะปลดปล่อยเจตนาฆ่าด้วยความบ้าคลั่งอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนถ้าเสี่ยวเจียงหมิงตายเพราะเขาจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองได้ แกคือหลัวซิวจริงๆเมื่อเห็นการกระทำของหลัวซิวรอยยิ้มโหดร้ายปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหลิวเทียนลู่ ครืน ดาราโบราณนมกุฎเทพร่วงหล่นชีวีดั้งเดิมของหลัวซิวนั้นแข็งแกร่งและทรงพลังมากเพียงใดในกรณีของการเผาผลาญดั้งเดิม รวมพลังการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดทั้งหมดของตนเองก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้แข็งแกร่งระดับมกุฎเทพหวาดกลัว ผลที่ตามมาจากพลังอันน่าสะพรึงกลัวแผ่กระจายออกไปก่อตัวเป็นคลื่นกระแทกที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าชิ้นส่วนของดินที่แตกระแหงในบริเวณใกล้เคียงถูกทำลายกลายเป็นฝุ่นผงกระจายไปทั่วท้องฟ้าในทันที ฮ่าฮ่าแม้ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งอีก10 เท่า เจ้าก็ยังไม่สามารถทำลายการป้องกันของระฆังเซียนดำทมิฬได้ หลิวเทียนลู่ยิ้มอย่างเหี้ยมโหดเย้ยหยันด้วยสายตาที่บ้าคลั่งและตบไปยังร่างของเสี่ยวเจียงหมิงด้วยฝ่ามือของเขา ไม่ หลัวซิวเปล่งเสียงคำรามพื้นที่โดยรอบพังทลายและทำลายล้างภายใต้เสียงคำรามของเขาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าดาราโบราณนมกุฎเทพจะเป็นของขลังระดับเจ้ามหาเทพเช่นกันแต่แตกต่างจากระฆังเซียนดำทมิฬนั้นหากจะใช้ต้องกระตุ้นพลังของดาราโบราณดวงนี้ผลการฝึกตนถึงระดับที่สูงที่สุดถึงจะพอ ด้วยผลการฝึกตนของเทพฟ้าขั้นสี่แม้ว่าความแข็งแกร่งที่เขาแสดงออกมาจะใกล้เคียงกับมกุฎเทพที่แท้จริงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแต่ก็ยังเป็นไปไม่ได้ที่จะกระตุ้นพลังของดาราโบราณนมกุฎเทพได้อย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตาม ระฆังเซียนดำทมิฬของหลิวเทียนลู่นั้นมีพลังของผู้แข็งแกร่งเจ้ามหาเทพถึง1 ใน 3แม้ว่าจะเป็นการโจมตีจากเจ้ามหาเทพที่แท้จริงก็สามารถต่อต้านได้เขาจะทำลายมันด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวได้อย่างไร บูม ด้วยฝ่ามือเพียงข้างเดียวร่างของเสี่ยวเจียงหมิงก็ระเบิดเป็นหมอกเลือดหลัวซิวรู้สึกราวกับว่าใจของเขาถูกแทงด้วยกระบี่ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที ไอ้สารเลว ข้าจะฆ่าแก พลังของดาราโบราณนมกุฎเทพออกมาอีกครั้งส่งเสียงดังก้องไปทางหลิวเทียนลู่และในเวลาเดียวกันตำหนักวัฏสงสารก็บินออกมาจากหว่างคิ้วของหลัวซิววิวัฒนาการเป็นวัฏสงสารและห้องโถงนั่งอยู่ตรงกลางพร้อมกดลงมา เฮ้อเฮ้อ เจ้าเสียใจหรือไม่ เจ้าหมดหวังหรือเปล่า กล้าที่จะต่อกรกับข้านี่คือจุดจบ หลิวเทียนลู่หัวเราะเสียงดัง ข้าอยากให้แกตาย หลัวซิวมีใบหน้าที่ดุร้ายผมสีดำของเขาปลิวไสวอย่างบ้าคลั่งอยู่ด้านหลังศีรษะในสายตาของเขามีภาพที่ได้พบกับเสี่ยวเจียงหมิงเป็นครั้งแรกเขายังจำเด็กคนนี้ที่พึ่งพาและไว้วางใจเขาได้ในช่วงเวลานั้น ที่โลกเสวียนเทียนในฐานะลูกชายคนเล็กของผู้แข็งแกร่งระดับเจ้านภา เขาควรจะมีความสุขกับชีวิตที่สุขสบายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ แต่เพราะเขาสำนักเทียนชาถูกทำลายเสี่ยวเจียงหมิงถูกตามฆ่ากลายเป็นเด็กกำพร้าไร้ที่พึ่ง ต่อมาเขาสังหารซือถูเจิ้งเจี้ยนล้างแค้นให้กับสำนักเทียนชาที่ถูกทำลายแต่ช่วงเวลาดีๆก็มีไม่นานการปรากฏตัวของหญิงสาวชุดแดงทำลายชีวิตที่สงบสุข ดวงตาของเขาแดงก่ำสีหน้าของเขาเย็นชาและผมสีดำของเขาถึงกับกลายเป็นสีเลือดด้วยเจตนาฆ่าที่น่าตกใจ เดิมที่กฎแห่งการฆ่าเป็นสาขาหนึ่งของกฎความตายในขณะนี้เขาถูกรายล้อมไปด้วยปราณสังหารที่ไม่มีที่สิ้นสุดให้ความรู้สึกว่าเขาเป็นตัวอันตรายอย่างยิ่ง เจ้าคิดว่าเจ้ามีของขลังเจ้ามหาเทพป้องร่างแล้วเจ้าก็จะปลอดภัยหรือ วินาทีนี้ความคิดเดียวสำหรับหลัวซิวคือสังหารหลิวเทียนลู่ ดาราโบราณนมกุฎเทพและวัดสงสารเงาสะท้อนถูกเขากระตุ้นอย่างต่อเนื่องโจมตีใส่หลิวเทียนลู่ครั้งแล้วครั้งเล่า ไอ้โง่ เจ้าคิดว่าทำเช่นนี้แล้วจะทำร้ายข้าได้หรือแค่ข้ามดตัวน้อยต่ำต้อยคนหนึ่งข้าก็ยังรู้สึกว่ามือของข้าสกปรกอยู่ดี หลิวเทียนลู่ยิ้มอย่างชั่วร้าย ทุกคำที่เขาพูดเหมือนสว่านเจาะเข้าไปในหัวใจของหลัวซิวอย่างรุนแรง จุดประสงค์ของเขานั้นเรียบง่ายมากเขาแค่ต้องการทำให้หลัวซิวโกรธจัดทำให้เขาเสียสติและโจมตีตัวตนเองอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเขาโจมตีจนผลการฝึกตนของเขาหมดลงเขาก็สามารถจับเขาได้ด้วยตัวเองแล้วนำกลับไปมอบให้ป้าเซียหาน บูม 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 เสียงคำรามดังกึกก้องอย่างไม่รู้จบความผันผวนของกฎที่รุนแรงเช่นนี้ถูกพวกเซินปิงอยู่ที่อยู่ในห้วงดาราต่างก็รู้สึกได้ นำโดยเซินปิงอยู่กลุ่มคนปรากฏตัวในระยะไกลและเห็นภาพที่หลัวซิวโจมตีหลิวเทียนลู่อย่างบ้าคลั่ง วินาทีที่นางเห็นหลัวซิวเซินปิงอยู่ก็จำเขาได้อย่างรวดเร็วเมื่อเห็นท่าทีที่บ้าคลั่งของเขาเซินปิงอยู่ก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเล็กน้อยนางไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้ผู้ชายคนนี้คลั่งถึงเช่นนี้ น่ากลัวมากสีหน้าของจู้เทียนหลงเต็มไปด้วยความสยดสยองชายที่อยู่ห่างไกลถูกล้อมรอบด้วยแสงสีเลือดผลที่ตามมาของการโจมตีทุกครั้งทำให้เขารู้สึกได้ถึงอันตรายถึงความตาย สำหรับหลิวเทียนลู่ไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับเขาเขารู้ว่าเขาเป็นอัจฉริยะจากกองกำลังใหญ่ในโลกาชั้นฟ้า เขาสามารถต้านทานการโจมตีของคนบ้านั่นได้จะเห็นได้ว่าเขามีความแข็งแกร่งที่น่ากลัว พันล้ำเจ้ามหาเทพ ด้วยสายตาของเซินปิงอยู่นางสามารถมองเห็นความแข็งแกร่งของดาราโบราณนมกุฎเทพและระฆังเซียนดำทมิฬแต่เมื่อเทียบกับตำหนักปีศาจหลอมที่นางได้รับก็แย่กว่ามาก เพราะตำหนักปีศาจหลอมเป็นสมบัติที่สังเวยและกลั่นโดยจักรพรรดิพระมหาวลาก่อนที่จะตรัสรู้ขั้นสูงสุดไม่ใช่พันล้ำเจ้ามหาเทพทั่วไปสามารถเทียบได้ ไม่รู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้กินเวลานานแค่ไหนหลิวเทียนลู่รู้สึกตกตะลึงเมื่อพบว่าคู่ต่อสู้โจมตีเขาอย่างบ้าคลั่งเป็นเวลานานผลการฝึกตนของเขายังคงอยู่ที่จุดสูงสุดเสมอโดยไม่มีการสูญเสียใดๆเป็นไปได้อย่างไรเขามีสมบัติพิเศษติดตัวอยู่หรือไง สีหน้าของหลิวเทียนลู่เปลี่ยนไปเพราะทุกการโจมตีของอีกฝ่ายจะทำให้พลังส่วนหนึ่งของระฆังเซียนดำทมิฬหมดลงแม้ว่าจะมีผลการฝึกตน1 ใน 3ของอาจารย์ปู่เจ้ามหาเทพอยู่แต่ถ้ายังคงถูกใช้เช่นนี้ต่อไปไม่ช้าก็เร็วก็จะหมดไป สำหรับผลการฝึกฝนของเขาเองคาดว่าเพียงการโจมตีครั้งเดียวก็ไม่สามารถให้ระฆังเซียนดำทมิฬรองรับต่อต้านได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ หลิวเทียนลู่ก็ยกมือขึ้นและโยนฮูหนึ่งออกมาฉีกอนัตตาร่างกายพุ่งเข้าไปข้างใน นิ่งให้ข้าซะ หลัวซิวตะโกนเสียงดังกฎปริภูมิดำเนินไปอย่างสุดขีดพยายามป้องกันไม่ให้หลิวเทียนลู่ใช้ยันทะลุฟ้าหลบหนีไปได้ อย่างไรก็ตามยันทะลุฟ้าที่หลิวเทียนลู่ใช้มีพลังของกฎปริภูมิขั้นที่ 6 ภายใต้การบังคับของหลัวซิวเขาถูกทำร้ายกลับใส่ตัวเองทันทีพลังปริภูมิทำลายล้างที่บ้าดีเดือดพุ่งมาทิ้งบาดแผลนับไม่ถ้วนไว้บนร่างกายของเขา ด้วยการทำร้ายกลับใส่ตัวเองเป็นผลที่ต้องรับร่างของหลิวเทียนลู่ถูกบีบให้ออกจากอนัตตาที่อยู่ห่างออกไปกว่า10 ลี้ด้วยการทำร้ายกลับใส่ตัวเองของกฎมีเพียงหลัวซิวเท่านั้นที่กล้าต้านทานหากเปลี่ยนเป็นคนอื่นก็จะถูกบดขยี้เป็นชิ้นๆแกหลิวเทียนลู่หน้าซีดด้วยความตกตะลึงเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าอีกฝ่ายจะสามารถยับยั้งพลังของยันทะลุฟ้าได้นี่เป็นสิ่งที่ผู้แข็งแกร่งกุฎเทพท่านั้นที่ทำได้ไม่ใช่หรือ หลัวซิวไม่ได้พูดอะไรมีเพียงห้วงดาราที่อยู่ข้างหลังเขาที่ขยายออกไปอย่างต่อเนื่องครอบคลุมพื้นที่ที่มีรัศมี10,000 ลี้ในชั่วพริบตา นี่คือห้วงดารายุทธของเขาเช่นเดียวกับอาณาจักรของเขาโลกของเขา ที่ซึ่งเขาสามารถแสดงพละกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดได้ บูม ภายใต้การควบคุมของด้วยห้วงความคิดของเขาดาราแต่ละดวงก็ระเบิดราวกับอุกกาบาตที่ตกลงมาทำให้ร่างของหลิวเทียนลู่จมเข้าไปในทันที วัดสงสาร เขาก้าวขึ้นไปกลางอากาศ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เงาวงของตำหนักวัฏสงสารกลายเป็นวัฏสงสารขนาดใหญ่กฎชีวิตและความตายเวลาและปริภูมิหมุนเวียนไปพร้อมกับความลึกลับซ่อนเร้น ในชั่วพริบตาหลิวเทียนลู่รู้สึกว่าร่างกายของเขาถูกหยุดนิ่งความหวาดกลัวครั้งใหญ่ปรากฏขึ้นจากส่วนลึกที่สุดของหัวใจทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขากำลังผ่านไปอย่างต่อเนื่อง วัดสงสารควบคุมระเบียบและกฎฟ้าดินในห้วงดาราที่กลายมาจากวิถียุทธของหลัวซิววัดสงสารของเขาก็คือระเบียบก็คือกฎเกณฑ์ ไม่เป็นไปไม่ได้ หลิวเทียนลู่ตื่นตระหนกอย่างสมบูรณ์เพราะแม้จะมีการป้องร่างของระฆังเซียนดำทมิฬเขาก็ยังรู้สึกได้ถึงชีวิตของตัวเองที่กำลังชรานี่ไม่ได้เกิดจากกฎเร่งเวลาแต่เป็นการแย่งชิงชีวิตโดยกฎความตาย ฮึม ระฆังเซียนดำทมิฬสั่นสะท้านอย่างรุนแรงภายใต้การโจมตีอย่างต่อเนื่องของหลัวซิว พลังที่บรรจุอยู่ในของขลังชิ้นนี้ใกล้จะหมดลงแล้ว สวมชุดรบมกุฎเทพโดยเปิดใช้พลังการต่อสู้ทั้งหมดอย่างเต็มที่หลัวซิวควบคุมดาราโบราณนมกุฎเทพและเงาลวงตำหนักวัฏสงสารโจมตีอีกครั้งด้วยพลังอันแข็งแกร่ง การโจมตีครั้งนี้ระฆังเซียนดำทมิฬสูญเสียพลังทั้งหมดไปกระเด็นออกไปพร้อมส่งเสียงอย่างคร่ำครวญแสงหรี่พลังหมดลง หลิวเทียนลู่อ้าปากแต่หลัวซิวไม่ให้โอกาสเขาด้วยซ้ำวัดสงสารด้านหลังเขาปรากฏขึ้นมากลายเป็นกระแสวนเก็บหลิวเทียนลู่เข้าไปโดยตรง ในวัดสงสารร่างของหลิวเทียนลู่ถูกทำลายทันทีและความทรงจำทั้งหมดเกี่ยวกับทั้งชีวิตของเขาถูกเก็บไว้ในวัดสงสารอย่างไร้ความลับและถูกอ่านโดยหลัวซิว ในความทรงจำของหลิวเทียนลู่เขาเห็นสำนักเซียนเทียนเฮียนหยุนหุนได้รู้ฐานะที่แท้จริงของป้าเซี่ยหานที่เขากล่าวถึงและได้รู้ข่าวคราวเกี่ยวกับสำนักไท่เสวียนคนอื่น ฮึม ความผันผวนของปริภูมิปรากฏขึ้นในระยะไกลหลัวซิวหันศีรษะไปมองเห็นว่าหยุนไฉยี่ฉีกอนัตตาแล้วหายไปด้วยความช่วยเหลือของยันทะลุฟ้า แม้ว่าสถานที่นี้จะเป็นห้วงดาราที่กลายมาโดยวิธียุทธของจักรพรรดิพระมหาวลาแต่จักรพรรดิเทพก็มรณภาพมาเป็นเวลาหลายปีเนิ่นนานแล้ว การฉีก ปริภูมิที่ห้วงดารานี้ไม่ใช่เรื่องยาก จากนั้นเขาก็มองไปอีกด้านหนึ่งร่างของเซินปิงหยูและพรรคพวกก็สะท้อนอยู่ในรูม่านตาของเขา ผู้เพื่อนยุทธเย่เราพบกันอีกครั้งแล้วเซินปิงหยูเดินมาในกลางอากาศด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า หลัวซิวไม่พูดอะไรแค่เพียงมองผู้หญิงตรงหน้าเขาอย่างเฉยเมยการตายของเสี่ยวเจียงหมิงจะเป็นความเจ็บปวดชั่วนิรันดร์ในใจของเขา เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่ถึงแม้แต่แดนเทพมารเมื่อเจ้าสามารถควบคุมกฎเวลาดั้งเดิมขั้นที่10เมื่อไหร่ เจ้าสามารถย้อนเวลาให้เวลาย้อนกลับไปด้วยพลังของวัดสงสาร เจ้าสามารถทบคืนชีพเขาได้อย่างง่ายดาย ทันใดนั้นเสียงของตัวมรณาก็ดังขึ้นในตัวอย่างรู้ของหลัวซิว คืนชีพเจ้าพูดจริงหรือหัวใจของหลัวซิวเต้นไม่เป็นจังหวะ เรื่องตลกในวัฏสงสารรวมถึงกฎระเบียบทั้งหมดของชีวิตความตายเวลาปริภูมิจักรวาลฟ้าดินต่างรวมอยู่ในวัฏสงสารคืนชีพคนคนหนึ่งยังไม่ง่ายหรือ แม้ว่าตัวมรณาจะพูดง่ายๆแต่จะคืนชีพคนคนหนึ่งนั้นยากมากเงื่อนไขแรกคือต้องเชี่ยวชาญกฎเวลาดั้งเดิมขั้นที่12คือพึ่งพลังวัฏสงสาร อาจกล่าวได้ว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีเพียงเจ้าวัดสงสารผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถบรรลุความสามารถนี้ได้ ตอนนี้เจ้าวัดสงสาร9รุ่นได้มรณภาพแล้ววัดสงสารโบราณก็พังทลายลงแล้วหลัวซิวจะมีหนทางอีกยาวไกลหากเขาต้องการคืนชีพเสี่ยวเจียงหมิง แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเขาพบวิธีที่จะคืนชีพเสี่ยวเจียงหมิงได้อย่างหนึ่งซึ่งได้จุดประกายความหวังในใจของหลัวซิว ผู้เพื่อนยุทธเย่นี่คือสถานที่ที่อาจารย์ปู่ของวังมหาวานของเรามรณภาพเราร่วมมือสำรวจด้วยกันทุกอย่างที่ได้มาแบ่งกันคนละครึ่งดีหรือไม่เซินปิงอยู่พูดเบาๆน้ำเสียงชองนางเป็นเสียงที่ยั่วยวนยากที่จะปฏิเสธ นางไม่ได้ถามว่าเหตุใดหลัวซิวถึงมาปรากฏตัวที่นี่แต่พูดถึงความร่วมมือโดยตรง เจ้าแน่ใจหรือว่าต้องการร่วมมือกับข้าหลัวซิวจ้องเซินปิงอยู่พร้อมถาม